วันนี้เห็นโตคงโยวันนี้เห็นโตคงโยสองเก้าถิ่มลงหม้อก๋วยเตี๋ยวสองเก้าถิ่มลงหม้อก๋วยเตี๋ยวต้มจนเปื่อยแล้วสิบเก้าต้องขึ้นมาแล้วจ้าต้มแล้วนี่เปื่อย
เอาเอาอย่างถิ่มลงไปก็
สองเก้าจ้า
สองเก้า
สองเก้าถิ่มลงไปแล้วเนี่ย
ถิ่มลงหม้อก๋วยเตี๋ยว
จ้า
ต้มให้เปื่อยเลยบ่
เปื่อยเลยสิบเก้าสิบฟุตบัดเนี่ย
บ่ให้ บ่ให้ขึ้นมาเลยติสองเก้า
มาให้ขึ้นละ
เอาสิบเก้าขึ้นมาแทน
เอาสิบเก้าขึ้นมาแทนดึงขึ้นมาละ
เออ สองเก้าถิ่มลงหม้อก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
จ้า
แสดงว่าบ่เอาเด้เนาะ
<laughs> ว้าวเอาสิบเก้าเอาสิบเก้า
เอาอันไหน เอาสิบเก้า
จ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ดอกไม้
<laughs>
เจ๊ดอกไม้ตัวคนมักปลูกต้นไม้เนาะ
เออ
เออ
คนเบิ่งดีดีเด้ลงคลิปเรา
อืม
เจ๊ดอกไม้ คนมีเซนส์คนฝันแม่น
วันนี้พ่อฝัน
วันนี้บ่ฝัน
วันนี้เห็นโตคงโยง
เห็นตัวคงยงเลย
ได้ก็
<laughs> ว่าไปจะยานนะจ๊ะ
เห็นของแท้เลยบัดนี้บ่บ่ได้ฝันเห็น
เห็นโตคงโยงเลย
ยังเป็นตัวของยงแล้วบ่
จ้าวันนี้มาของแท้เลยมันงวดเนี่ย
อืม ของแท้บ่
ไม่ได้ฝัน แต่เป็นตัวเลย
ไม่ได้ฝัน เห็นเป็นตัวเลย
จ้า
ได้เป็นตัว
แม่นจ้า
ได้ตรงกันกับสองสองเก้าเครื่องเขาบ่ล่ะ
บอจ้า
บ่
บ่ตรงบ่ตรงเลขดังเลย
อย่าอย่า
เป็นเลขซื้อง่าย
อืม
ถ้าสองเก้านี่เพิ่นสิว่าลอกเลขเพิ่น
อืม
แม่น
บ่ตรงเนาะ
นั่นบ่
บ่ตรงจ้า
ไปเห็นอยู่ไสครับที่ว่าตัวหงยง
เห็นอยู่ขาจ้ะออกอยู่ขา
ออกอยู่ขา
แต่หกปีที่แล้วออกอยู่ขากะ
อืม
ถูกเลย
อืม
มันออกแดงจึ้งครึ่งเลยอยู่ขา
อืม
นี่เพิ่งออก เนี่ยเพิ่งมาออกอีกเนี่ย
ครบรอบหกปี
จ้า
เพิ่งจะเห็น
อันนี้เป็นแชร์ความทรงจำมาอยู่
อืมเพิ่งจะเห็นเนาะ
จ้า
งวดนี้บ่ฝันแต่ว่าเห็นเป็นตัวคงยง
เห็นอยู่ขาเราถือหลายบ่งวดก่อนที่ว่า
ได้ได้สามหมื่นจ้ะแล้วกี้บ่ทันได้มีทุนทรัพย์ปานใด
เห็น อืม
ตีกี่มันมีโทรศัพท์
หกหกปีนี่หัวแต่ที่เห็นอีกนี่บ่เลขเลขขึ้นอยู่ขา
แม่นจ้ะเพิ่งเพิ่งขึ้นมาอยู่ค่ะ
อืมครับ
แต่ก็บ่รู้ว่างวดนี้สิเป๊ะบ่
มันมันเคยเปะมันก็สิเปะคือเก่าหั่นล่ะ
ไปได้เสีย
จ้ะ
เคยถึก
ไปได้เป๊ะๆงวด
บ่ได้
งวดที่เก้เห็นเห็นเป็นสองตัวหรือสามตัว
งวดงวดที่หกปีผ่านมานั่นสองตัว
แม่น อืม เห็นสองตัว
งวดนี้สามตัวเลย
อืมบาดนี้
คักกว่าเก่าอีก
คักกว่าเก่าอีก
เห็นหมดสามตัวเลยบ่ต้องบ่ต้องฝันยาก
บ่
มันขึ้นเป็นตัวเลขเลยเด้อย่างอื่นบ่ได้ขึ้น
ขึ้นชัดบ่
ชัดอยู่จ้ะ
ชัด
สามตัวจะแตกไหม
มัน
สามตัว
มันเคยถือก็เลยมั่นใจเนาะ
จ้ะก็ซื้อของเจ้าของนี่แหล้วบ่นำเลขดังเพิ่นดอก
เพราะว่าดุน อืม
มันน้ำเด็กดังเลย
จ้ะ
เลขเลขอะไรดัง
อัดของเจ้าของไปเลยถือก็ได้หลายไปโลด
อืม
สามตัว
สามตัว
หนึ่งสามเจ็ด
เออนั่นบอกแล้วเขียนในตัวเฮาเดี๋ยว
<laughs>
ข่าวเขียน
พี่น้องสิจำบ่ได้
ข่าวพิมพ์ข่าวพิมพ์
งามอยู่เด้เลขหนึ่งสามเจ็ด
คัน คันบ่เขียนก็สิจำบ่ได้เด้ฟังซื่อๆเดี๋ยวต้องเขียนพร้อมสิได้รู้พร้อม
เอาลอตเตอรี่ไปสี่ใบแล้วแล้วงวดเนี่ย
อืม
เอาพี่น้องเขียนพร้อมๆกัน เขียนได้ก่อน
เอาบ่นี่ทั้งพี่
ฮะ
พี่ พี่ตัวพี่เขียนใส่ตัวพี่
โอ้ไปเขียนโต๊ะพุ่นติ
อืม
เรียงมาข้างหลังเบิ่ง
เอา ผู้เขียนงามอ่ะ
มา เออนี่มาสิเขียน
<coughs> ลงพิมพ์พิมพ์
พิมพ์สวยๆ งวดว่าหันเป็นยังไง ถือบ่
งวดมหัน ว่าถือเกือบถือสามหนึ่งหนึ่งสาม
อืม
ออกสามสองสองสาม
มันออกสามสองเดี๋ยว
จ้า
ออกสามสอง
งวดนี้เสียวเต็มเต็มสามตัวตรงไปเลย
แต่งจึงครึ่งนี่ติ
จ้า
สามตัวเมืองเกิ้งสามตัวเมืองกลาง
รอบรอบนี้ขึ้นแล้วหายไว้อยู่ แต่รอบ
อืม
อืม
ก่อน จนว่าคำว่ามืดค่อยหาย
เห็นขึ้นอยู่ขาเบิดมือนั่นบ่
แม่นจ้า
เป็นสีจังไดมันขึ้นอยู่ขาเป็น
ก็เป็นตุ่มเม็ดน้อยๆสีแดง้
โอ แต่มันเป็นตัวเลข
มันเป็นตัวเลข เป็นชัดแต่ตัวเลขไป
สามตัวเลยเนาะ
อืม
เลยจ้ะ
อันใดก็มาหัน
หนึ่งสามเจ็ด
อืมหนึ่ง
ตัวเดียวแล้วนะ
แม่นจ้ะเห็นซ้ำนี่มีแค่นี้
สามเจ็ด อันอันอันเลขมักเลขชอบบ่มีบอกงวดนี่ กันว่าบ่ทันได้ฝันนอกนอกจากว่าเห็นในขาแล้ว
เลขมักเลขชอบก็อ่าที่เพิ่นเปิดงานนี่แหละจ้ะของบุรีรัมย์อ่ะหนึ่งเก้าซื้อไว้หลายใบคือกัน
อืม เอาหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าติดไปน้ำเนาะตัวหนึ่งเนาะ
เปิดงาน
จ้า ซื้อไว้
มีซ้ำนี่
แม่นจ้ะ
อ่ะ
เด็กวิ่งน้องเบนเพิ่น
แล้วเลขวิ่งของเบนคือสองกับสาม
บอกว่า วิ่งน้องเบน
ของเราแบบนี้ไหม
เอา
วิ่งน้องเบนสองกับสาม
กับน้ำตัวเก่าอีกคือเก่านะของมัน
สามตัว สามตัวตัดเอาเด้อ
สามตัวตัดเอา หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเท่านั้นละ สามเจ็ดนี่งามด้วยนี่
สลับกัน
ฟันสามเจ็ดหรอกมักสามเจ็ด
สามเจ็ดตัวเดียวแล้วว่า ฟันสามเจ็ด
ลอตเตอรี่ฉันบอกกลับเนี่ยฉันเอาหนึ่งสามเจ็ดเลยเนี่ย
เขียนดูบ่ เอาเพิ่นตัดเอาไปยัง
ฟันสามเจ็ดเนี่ย
เอาฟันเลย
เออฟันเลยสามเจ็ดใช่ไหม ตัวเดียวยังไง
สามเจ็ดวงกลมบังเกิงเลยเจ้
เออมันคงเกินไง
เลขวิ่งน้องเบนเด้บ่ใส่ให้เพิ่นนำบ่
ใส่เห็นแล้วก็ได้สองกับสามจ้ะ
เนาะ
ขนาดว่าเขียนก็ยังไปอีก
เอา
เราจะไปหลายตัวได้ตี
บ่หลายดอกเอาเลขวิ่งก็
อืม แล้วมาว่านั้นเอาเอาแข็งแข็ง
เพราะว่าเราบ่ได้ถามน้องเบนนะน้องเบนบ่อยู่ แต่เอา
เลี้ยงแต่ลูกแหละ
ต่อสองกับสามแค่นั้นนะวิ่งน้องเบนเนี่ยคนจำเอา
เอาบ่เขียนก็สั่นเอา
อืม
อันสามเจ็ดนี่ก็ซ้ำตัดมาจากสามตัวนั่นล่ะเบิ่งสิวงกลมให้ เน้นๆไปกลับน้ำเด้อล่ะ
เมืองเกิ้งเนาะ
สีกระจางเนาะพี่น้องเอ้ย
ไม่ผัน แต่เห็น
บ่ได้ผัน
แต่เห็นเป็นตัวเลย
เห็นเป็นตัวอายุขาเนาะ
งวดนี้ไม่ฝันจริงๆ
ต้นนี้บ่
ก็จะซ้ำนี่ตัวก็จะหลายตัว
เลขเลขชอบนี่คือ
นี่แหละ
หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง
จ้า
ย้อนเพิ่นเบิ่งย้อนเลขน้อย
เขียนไป
แม่น โอ้ล่ะ
เอาเขียนห้องไหนห้องห้องเบนไว้ก็ได้เบอร์สองกับสามหรือยังไง
ลางคนเพิ่นบ่ได้ว่าเลขหน่อยเพิ่นว่าเจ๊ดอกไม้สวยเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งอะนะ
อืม
<laughs> ในคอมเมนต์น่ะวะ
มีมีคอมเมนต์มาอย่างนึงเจ้าก็ยิ้มงามแต่เจ๊
อืม
อืม
เดี๋ยวอ่าน
แล้วว่ามีบางคนอยู่ว่าถือบ่ถือกระซังนะปล่อยแล้วเรา
แม่น
เห็นแต่เรายิ้มงามก็พอ คอมเมนต์
<laughs> สมปีละแล้วแต่เพิ่นสิคอมเมนต์ละเอ้า
อืม
แต่ว่า
ได้บ่จ้าซั่น
อืมได้แล้วโอเค
ขอให้พี่น้องเบิ่งหลายๆล่ะครับมีโชคมีลาภนำกันเนาะ
จ้า
หนึ่งสามเจ็ดเห็นอยู่ขาแต่ว่าเลขมักของเจ๊ดอกไม้นี่หนึ่งเก้า ไอ้สามเจ็ดก็ตัดมาจากนั่นล่ะเนาะ คือมักมักสามเจ็ดครับ
ตัดเอาเอง หนึ่งสาม สามเจ็ด หนึ่งเจ็ด ตัดเอาเองอยู่ในสามตัวนั่นแหละ
ก็ถ้าถ้าตัดก็มีสามหางกันละหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดก็ตัดออกมาให้แล้ว ก็เพิ่มไปอีกแค่หนึ่งสามกับหนึ่งเจ็ด งวดวันที่ประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหวยออกวันอังคารเด้อพี่น้อง งวดนี้
แข็งมาก สามเจ็ดต้องมา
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 แต่ว่าซื้อสามเจ็ดบ่ได้เงินใส่
มั่นใจเด้ฉันฉันมั่นใจเด้ <laughs> รอบนี้มั่นใจ
มั่นใจเพราะว่าในรอบหกปีเนาะ
จ้า
รอหกปี
ในรอบหกปีแล้วก็หกหกปีให้หลังนี่ เคยถือมาแล้ว เลขขึ้นอยู่ขาคือกัน
หนึ่งเก้ามันก็ใกล้สองเก้าได้ล่ะ
อืม
หนึ่งเก้า
เออ
อืม
เจ้าสองเก้าใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
<laughs> เอ้ย
ฮะ
เจ้าสองเก้าใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวไปแล้วให้
สองเก้าย้อนถิ่มลงมาก๋วยเตี๋ยว
ให้ ให้ให้หนึ่งเก้าขึ้น
เออ
อืม สองเก้านี่ว่าเอา
สองเก้าเอา
โยนลงหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วว่า
แม่น
บ้านไหนก็ ฮะ
<laughs> สองสองเก้าย้อนแล้วหม้อก๋วยเตี๋ยว <laughs> สิบเก้าสิพุทธปะนี่
โอ
เนี่ยโอ้โห้
<laughs>
สองเก้าลงลงหม้อก๋วยเตี๋ยว
จ้า
สิบเก้าที่ผุดขึ้นมาแล้ววะ
แม่น
นี่พี่น้อง
เอาพี่น้อง
จัดไป สองเก้าโยนลงหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วเจ๊ลงไม่ว่า
<laughs>
เอาสิบเก้าไปแทน
ต้มแล้ว
ต้มจนเปื่อยแล้ววะ
<laughs> ไปแล้ว
<laughs>
<laughs> หลอมสิบเก้ามาแล้วบัดนี้
อ่า สองเก้าต้มลงหม้อก๋วยเตี๋ยวจนเปื่อยแล้วเหรอ
เอาจะได้ก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้อง
จ้า
งวดนี้เจ๊ดอกไม้บ่ได้ฝันเนาะเจ๊ดอกไม้คนมีเซนส์นะครับตัวเลขขึ้นอยู่ขา หนึ่งสามเจ็ดนะครับแล้วตัวเลขชอบส่วนตัวคือหนึ่งเก้า แต่มักแห้งอีหลีนี่คือสามเจ็ดเม็ดเดียวโคโลเนาะ
จ้า แม่น
อ่าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้มักแล้วชอบแล้วก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับ
จ้า
มักกะจัดบ่มักกะผ่านนะครับให้เป็นแนวทางเท่านั้นผิดถูกบ่ว่ากันนะครับ อ่ะสุดท้ายก็ต้องขอบคุณเจ๊ดอกไม้ที่ให้แนวทางนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ